สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะสายพันธุ์แกร่งมาฝากหนึ่งคัน Nissan Frontier นะครับ ปี สองพันห้า สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้สวยสภาพดูแลดีมากๆนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักครับ คุณลุงใช้ซื้อกับข้าวจ่ายตลาดเพียงเท่านั้นนะครับ ใครกำลังหากระบะสี่ประตูเข้าสวนเข้าไร่ไปนาใช้งานนะครับ สุดคุ้มเลยครับ สภาพดูแลดีมากๆ สีสวยเงางามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ใช้งาน หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยจัดสภาพงามจัดราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มมากๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาสดจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน เป็นเครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเลยครับ คันนี้ดูแลดีและไม่เคยบรรทุกหนักด้วยครับ ใช้แค่ซื้อกับข้าวจ่ายตลาดคุณลุงเจ้าของเดิม รักและดูแลดีมากๆนะครับ ถึงเวลาปล่อยต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานได้สภาพนี้ไป สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ด้วยราคาด้วยสภาพและการใช้งานนะครับ Frontier เป็นกลุ่มรถกระบะที่อึดถึกทนมากๆนะครับ รู้จักกันดีแน่นอนใครที่ใช้กระบะนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ภายในก็ประมาณนี้นะครับ เบาะผ้างามๆแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยๆ ใครที่หารถใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบายครับ นี่เลยครับ จัดมาฝากนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ใครหากระบะใช้งานนะครับ เข้าสวนเข้าไร่ไปนานำไปต่อยอดค้าขาย รับรองสบายๆในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แค่ท่านซื้อไปขายของก็คือกำไรแล้วครับ โอ้โห งามมากสภาพดีจัดครับ ยางใหม่ ช่วงล่างแน่น เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สภาพสวยเกรด A พรีเมียมครับ รีบพิจารณารีบจับรีบจอง จัดส่งทั่วไทย รับประกันคันนี้สวยคุ้มมากๆครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังผมคัดรถสวย เช็ครถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ลองชมเครดิตผลงานในช่องดูก่อนได้นะครับ นี่เลยครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ โทรเจรจาสอบถามมาเลยครับ สวยคุ้ม เอาไปต่อยอดทำเงินทำงานสร้างอาชีพ ได้กำไรแน่นอน